สวัสดีนะครับท่านผู้ชมสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้มาเดิน ดูเครื่องเสียงที่ตลาดคลองถมนะ ตลาดคลองถมก็เป็นแหล่งรวมของเครื่องเสียงแนว พี เอ นะครับแนวกลางแจ้งแนวชุดคาราโอเกะ ลำโพงตัวเล็กตัวน้อยระบบเเขาเรียกลำโพง ดี ไอ วาย นะครับ มีเครื่องเล่น ดี วี ดี ด้วยนะร้านนี้นะครับ แอมขยายของซามิลานเนี่ย เครื่องเล่น ดี วี ดี รุ่นเก่านะครับ ลำโพงแนวชุดคาราโอเกะหรือว่าลำโพงคู่นะครับตู้คู่ ลำโพงตู้คู่ อันนี้น่าจะต้องใช้ไฟบ้านนะครับมี ตัวมิกอยู่ด้านหน้านะครับ แล้วก็เป็นแอมหน้าลาย ชุด ตู้คาราโอเกะของซาวมิลานนะครับ อันนี้คือส่วนของคลองถมเซ็นเตอร์นะครับ อยู่ ในเขตของคลองถมเขตป้อมปราบนะครับผม ลำโพงแนวบลูทูธ ลำโพง ดี ไอ วาย นะครับ จากบริษัทด้วยแล้วก็จาก งาน ดี ไอ วาย ของ หลายหลายที่ที่เขาทำกันนะครับสูตรสูตร ดี ไอ วาย ก็เยอะนะเดี๋ยวนี้ วันนี้มาในตอนวันเสาร์ในตอนเย็นๆนะครับสี่โมง งานเจนี่ผมมาประจำเลยนะ มีจอทัชสกรีนนะครับ เดี๋ยวเดินดูสุดๆก่อนนะครับ เอ็ม บี เอ ก็มีนะ คือต้องบอกว่าในคลองถมนี้อาจจะเป็นสินค้าที่เป็นประเภท ตู้ลำโพงที่มันเป็นชุดสำเร็จรูปซะมากกว่านะครับ เนี่ยอย่างข้างหน้าเนี่ยนะครับก็จะเป็นหลอดไฟ ประดับลำโพงหลอดไฟประดับตัวหนังสือหลอดไฟ หน้าบ้านเนี่ยกำลังกำลังนิยมเลยนะ หลอดไฟตามสวนตามหน้าบ้านเนี่ย หลอด แอล อี ดี นะครับเดี๋ยวนี้ก็กำลังมานิยมกันมากนะครับและราคาก็ไม่แพงนะ ปีใหม่
Matan mo may
วันลอยกระทงใกล้จะมาถึงนะครับก็อาจจะมีการประดับไฟกันนะ ที่นี่ก็จะมีหลายร้านนะครับอยู่ด้านในด้วยนะผมไม่ได้เดินเข้าไปนะ เดี๋ยวเราเราค่อยเดินเข้าไปนะครับ